สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้ผมดัดแปลงมาจากเรื่อง ผู้ลบล้างอาถรรพ์บนเกาะรายา ซึ่งได้นำเสนอไปแล้ว แต่คราวนี้ผมมาเติมสีสันขึ้นใหม่ ทั้งเรื่องและภาพ ส่วนแก่นของเรื่องก็ยังคงตั้งคำถามว่า อาถรรพ์บนเกาะเกิดจากอะไร ส่วนฉากใหญ่บนเกาะก็ยังเน้นไปที่ พืชพันธุ์ธัญญาหารบนเกาะ ที่อุดมสมบูรณ์ ขณะที่ตัวละครสามีภรรยาก็คือทองกับมะลิ ที่หนีพ่อตาและพ่อตัวมาจากจังหวัดยะลา จนมาพบเกาะ และขึ้นไปอาศัย ส่วนเรื่องจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามฟังได้ครับในชื่อเรื่อง ไข่พญานาคตอนที่ 3 จาก 3-4 วันก็แล้ว 5-6 วันก็แล้ว ไข่ยังอยู่ในสภาพเหมือนเดิม จน15 วันผ่านไป คืนหนึ่งขณะที่ทองกับมะลิกำลังหลับ โดยมีทอนลูกชายตัวน้อยนอนอยู่ตรงกลาง มะลิซึ่งหลับไม่สนิทนักตั้งแต่มีลูก เธอได้ยินเสียงประหลาดเหมือนมีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่บน ชานเรือน ขณะเดียวกันทอนก็ส่งเสียงร้องอ้ออ้อแอะแอะ ทำให้มะลิรีบลุกขึ้น หมุนลูกบิดไขไส้ตะเกียงให้สว่างขึ้นเพื่อดูลูก สิ่งแรกเธอคลำดูก้นลูกชายก่อนว่าฉี่หรืออึรดผ้าอ้อม บนเบาะที่นอนหรือไม่ แต่ผ้าอ้อมไม่เปียก และยังแห้งดีอยู่ ขณะเดียวกัน ทองก็ลุกขึ้นบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกเหรอ ลูกร้องทำไม ทองถามมะลิ เขาไม่ได้ร้องนะพี่แต่เหมือนกำลังจะคุยเล่นกับแม่ซื้อมากกว่า พี่ลองฟังสิ แม่ซื้อหมายถึงเทวดาที่คอยดูแลรักษาเด็กทารกช่วงแรกเกิด เป็นความเชื่อแต่โบราณ ขณะนั้นทอนทารกน้อยนอนส่งเสียงอ้ออ้อแอะแอะเหมือนคุยกับใครสักคน กระทั่งมีเสียงของบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่นอกห้องอีกครั้ง ทองรีบลุกขึ้นคว้าไฟฉายถ่าน4 ก้อนกับปืนลูกซอง5 นัดที่พิงขวาไว้ใกล้ตัวเปิดประตูห้องเดินออกไปแต่ไม่พบเห็นสิ่งใด รอบบ้านอยู่ในความมืด ทองใช้กระบอกไฟฉายส่องไปรอบๆเมื่อไม่พบสิ่งใดผิดปกติ ทองจึงเดินไปดูที่อ่างเกลือก เห็นเสื่อที่ปิดอ่างเลื่อนหลุดลงมากองอยู่กับพื้น ราวกับมีใครมาเปิด แต่ที่สำคัญ ไข่หายไปแล้ว ทองบอกมะลิ เปลือกไข่ยังมีไหม มะลิผละจากลูกเดินออกมาดูบ้าง ท่ามกลางแสงไฟฉาย ภายในอ่าง เปลือกไข่สีขาวอมเขียวปริแตกออกเป็น 3-4 ชิ้น แสดงว่าสิ่งนั้นควักออกมาเป็นตัว แล้วอำลาลงจากเรือนไปแล้ว ทำให้ไม่อาจจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มีลำตัวเป็นแบบใด ทำไมจึงสามารถปีนออกจากขอบอ่างสูงไปได้ สุดท้ายทั้งทองและมะลิ ที่อุตส่าห์ลงทุนเอาไข่สัตว์ประหลาด มาประคบประงม ควักเอง ก็ไม่อาจจะรู้ว่าไข่ที่ตนนำมาใส่อ่างไว้นั้นเป็นสัตว์ชนิดใด แต่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบ่อย ในระหว่างทองไปยุ่งอยู่กับงานในสวน ในไร่ แล้วมะลิเลี้ยงลูกอยู่บนบ้าน คือเสียงคุยอ้อแอของทอน ที่ดังมาจากในเปลผ้า แต่พอมะลิเดินเข้าไปดูเธอกลับไม่เห็นอะไร นอกจากว่าทอนนอนหลับตาปากประเหยยิ้มพูดอยู่คนเดียว ตลอดเวลาที่มะลิกับทองผลัดกันเลี้ยงดูแลลูก ทอนมีแต่ความเจริญวัยไม่เจ็บไม่ป่วย มะลิให้ลูกดื่มนมจากอกของเธอ จนทอนเริ่มคว่ำและคลานก่อนจะลุกนั่ง ช่วงที่ทอนนั่งมะลิให้ลูกกินข้าวสุกกับกล้วยบด และมีนมผงยี่ห้อดังราคาแพงที่เป็นที่นิยมกันในหมู่คนที่มีฐานะดีเป็นตัวเสริม ทำให้ทอนอวบอ้วนแข็งแรงและโตเร็ว วันหนึ่ง มะลิเอาลูกนอนเปลพร้อมกับให้ลูกดื่มนมจากขวด แล้วร้องเพลงกล่อมจนลูกหลับ พอลูกหลับมะลิผลักออกจากเรือนลงไปซักผ้าที่ข้างบ้าน ตรงนั้นมีโอ่งหลายใบ ที่ทองใช้เครื่องสูบน้ำต่อท่อจากลำธารสูบน้ำมาใช้ ทุกอย่างภายในบ้าน ขณะกำลังบิดผ้าจะพาไปตากที่ราวข้างบ้าน มะลิลืมไม้แขวนเสื้อ จึงเดินขึ้นบ้านจะมาเอาไม้แขวนเสื้อ เธอต้องเดินผ่านแปลลูกก่อนที่จะไปถึงมุมที่มีไม้แขวนเสื้อ มะลิตกใจแทบช็อกเมื่อเห็นงูสีเขียวตัวเท่าแขนของเธอผงกหัวชูคออยู่ใกล้ๆเปลลูก มะลิร้องลั่นเดินออกมายืนเรียกสามีที่นอกชาน ขณะที่ทองกำลังตัดแต่งกิ่งต้นไม้อยู่ในสวน งูงูตัวสีเขียวน่ากลัวมากมันมาขดอยู่ข้างเปลลูก มะลิบอกสามี แต่ขณะที่ทองวิ่งมายังไม่ทันถึงบ้าน งูก็หายไปในบ้าน ในบ้านทุกซอกมุมไม่มีอะไรแม้จะช่วยกันค้นหา งูเงอที่ไหนกันน่ะน้องตาขวาดมากกว่ามั้ง ทองพูดแล้วหัวเราะ แต่มะลิยืนยันกับตัวเองว่า เธอเห็นมัน แต่มันหายไปได้อย่างไรเธอไม่อาจจะรู้ ทว่าอีกไม่กี่วันต่อมา ขณะที่มะลิทำงานปัดกวาดเช็ดถูบนเรือนเสร็จ เธอลงจากเรือนมาเก็บผ้าที่แห้งจากราวตาก เธอได้ยินเสียงอ้อแอของทอนอีก ไม่ใช่เสียงร้องแต่เป็นเสียงเหมือนทอนกำลังหยอกล้อเล่นหัวกับใครบางคน มะลิรีบเดินขึ้นมาดูบนบ้านอีก เธอเห็นเด็กชายเป็นเด็กทารก หน้าตาเต็มอิ่มผิวเนียนดูผ่องใส สีผมออกแดงๆแต่ทว่าท่อนล่างเป็นงู มะลิร้องว้ายออกมาสุดเสียงก่อนจะล้มลงหมดสติ บังเอิญว่าทองทำงานอยู่ข้างบ้านและได้ยินเสียงคนล้มตึง ทองรีบวิ่งมาทันทีพลางร้องตะโกนถามว่ามะลิเกิดอะไรขึ้น และเมื่อขึ้นมาบนเรือนก็ไม่เห็นอะไรนอกจากมะลินอนหมดสติอยู่ในห้องโถงห่างเปลลูก2 เมตร ในมือยังมีผ้าห่อใหญ่ โชคดีที่ศีรษะไม่ฟาดพื้นเรือน เมื่อทองสำรวจดูเนื้อตัวทุกส่วนของมะลิ ก็ไม่พบรอยฟกช้ำแต่อย่างใด ทองรีบลุกไปหยิบผ้าขนหนูที่พาดตากอยู่ที่ราวในบ้าน นำไปชุบน้ำที่โอ่งบนนอกชานบิดหมาดแล้วเอามาเช็ดเนื้อตัวให้มะลิ ภายใน 2-3 นาทีมะลิก็รู้สึกตัวลืมตาลุกขึ้นนั่ง ทองถามมะลิว่าน้องเป็นอะไรไปล่ะ มะลิรีบผวาเข้ากอดสามีไว้แน่นปากพูดว่า ตะกี้น้องเห็นงูใหญ่สีเขียวอยู่ข้างเปลลูก และพอพูดจบก็รีบคลานไปดูลูกที่ในเปล เธอเห็นทอนยังนอนหลับตาแต่มีรอยยิ้ม คาปาก ลูกหลับ ลูกไม่ได้เป็นอะไร ทองพูด และมะลิก็เชื่อแน่ในสายตาของตนเองและยืนยันกับสามีอีกว่า คราวนี้น้องตาไม่ขวาดแน่ แต่ครั้งนี้มาแปลกน้องเห็นเด็กทารกวัยไล่เลี่ยกับตอนน่ะ หน้าตาเต็มอิ่มผิวเนียนดูผ่องใสสีผมออกแดงๆแต่ท่อนล่างเป็นงูอ่ะ ไปกันใหญ่ทองอุทาน แต่จะเป็นไปได้อย่างไรที่มีคนครึ่งเด็กครึ่งงู เรื่องแบบนี้มันมีแต่ในหนังสือมันมีแต่ในหนังอินเดียไม่กว่าหนังฝรั่งหรืออีกทีก็นวนิยายนะจ๊ะ แต่น้องเห็นจริงๆบ้านเราต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ และถ้าให้เดาน้องว่าน่าจะมาจากที่เราเอาไข่ลึกลับนั่นมาใส่ไว้ในบ้าน ซึ่งเขาได้ควักตัวออกมาแล้วแต่ไม่กล้ามาให้เราเห็นตรงๆก็เลยมาแบบให้เห็นแวบๆแล้วหาย มะลิไม่เชื่อว่าเธอตาฝาด ถ้าอย่างนั้น พี่ก็ขอให้เด็กครึ่งงู จากไข่นั่น จงมาปรากฏให้พี่ได้เห็นบ้างเถอะ พี่จะถือว่าเป็นบุญตาหรือไม่เราก็จะขอเลี้ยงดูเขาเป็นลูกอีกคน ไว้เป็นเพื่อนเล่นกับทอน ทองพูดด้วยใจปรารถนาอยากจะให้เป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้นอีกไม่กี่วันต่อมา ขณะที่มะลินั่งเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านไม่ไปไหน แต่ก็ใช่ว่าเธอจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำการทำงานอะไร ตอนเช้าเธอเสร็จจากงานในครัวเอาลูกอาบน้ำป้อนข้าวป้อนนมให้แล้ว พอสายๆมะลิก็เอาลูกลงเปล ทอนไม่หลับแต่นอนเล่นและส่งเสียงอ้อแออยู่คนเดียว แต่กิริยาอาการราวกับว่ากำลังคุยเล่นหัวอยู่กับใครบางคน มะลิก็ไปยกตะกร้าผ้าทรงสูง ที่ทำด้วยหวายจากมุมห้องที่ผ่านการซักตากแห้งแล้วมานั่งพับใส่ลงในตะกร้าหวายยาวๆอีกใบ ฉับพลันก็มีเด็กชายหน้าตาเต็มอิ่มผิวเนียนดูผ่องใสสีผมออกแดงๆนุ่งกางเกงขาสั้นสีเขียวสวมเสื้อสีเหลืองทองตัดกับสีผิวขาวอมชมพูอายุอยู่ในราว1 ขวบ มายืนยิ้มอยู่ตรงหน้าเธอ ในห้องโถงอันเป็นที่ผูกเปลลูก เอ๊ะ หนูเป็นใครอ่ะ มะลิกระพริบตาทีๆ ไม่อยากเชื่อว่าภาพที่เธอเห็นในตอนนี้ กับภาพเด็กครึ่งงูจะเป็นคนคนเดียวกัน แต่ถ้าว่าวันนี้มาในลักษณะ เด็กทารกที่เพิ่งหัดเดินเต็มตัว มะลิตกใจแปลกใจและพูดว่าอ้าว นี่หนูเป็นลูกใครอ่ะมาอยู่ที่นี่ได้ไงจ๊ะใครพาเธอมา ขณะที่ทอนนอนอยู่ในเปลก็พยายามพลิกตัวเกาะขอบเปลไม้จะลุกขึ้นนั่ง เด็กตัวน้อยจึงหันหน้าจากเธอ เดินต่อแตะไปที่เปลของทอน แล้วก็แสดงท่าเหมือนหยอกล้อกัน แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะเอิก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 อักอักอัก มะลิอึกอักพูดไม่ออกพอดีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านล่าง ส่วนที่เป็นหน้าบ้าน ผู้อยู่ไหนลูก มาทางนี้เปล่าหนีแม่มาเที่ยวอีกแล้ว แหมเผลอไม่ได้เลยลูกคนเนี้ย มะลิรีบลุกยืนเดินมามองที่บันไดนอกจาก เห็นหญิงสาวอายุอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับเธอหน้าตาสวยผิวพรรณผ่องใสผมดำสนิทไว้ยาวถึงกลางหลังใส่เสื้อคอกระเช้าแขนสั้นสีชมพูนุ่งผ้าถุงสีเขียวอมฟ้ามายืนอยู่ในลานบ้านห่างจากบันไดขึ้นบ้านไปราว5 เมตร มาตามหาลูกค่ะเธอบอกกับมะลิ อยู่บ้านค่ะ ใช่ลูกของคุณหรือเปล่า เชิญขึ้นมาดูเลยค่ะมะลิกล่าวคำเชื้อเชิญแบบยังเบลอๆเหมือนตั้งตัวไม่ติด พอดีทองเดินมาจากในสวนเห็นหญิงสาวแปลกหน้าเข้ามาพอดี สวัสดีครับทองทักทายหญิงสาวยกมือไหว้ท่าทางอ่อนน้อมปากพูดว่าลูกชายหนูหนีมาเที่ยวที่นี่ค่ะดิฉันเลยตามมาได้ยินว่าตอนนี้นั่งหยอกเล่นอยู่กับลูกชายของคุณน่ะ งั้นขออนุญาตนะคะ งั้นขออนุญาตนะคะหญิงสาวพูดอีก ครับเชิญครับ ผู้ทำไมหนีแม่มาอีกล่ะแม่เป็นห่วงนะจ๊ะจึงมาตามหามาอยู่ที่นี่เองหญิงสาวส่งเสียงเด็กชายได้ยินเสียงแม่เรียกหันไปมองทอน ที่นั่งเกาะขอบเปลแล้วส่งเสียง มะมะ เป็นการตอบรับแล้วเดินออกมาจากห้องโถง ท่าทางเดินดูคล่องแคล่วผิดเด็ก วัยไม่ถึงขวบ ที่ควรจะแค่เกาะยืนไม่ใช่เดินมาไกลจนแม่ต้องมาตามหา ตอนนั้นทอนนั่งในเปลทำตาแป๋วและส่งเสียงอ้ออ้อแอะแอะ มือที่ว่างจากถือขวดนมโบกไปมา ส่วนเด็กชายเดินออกไปยืนที่นอกชาน พอดีกับหญิงสาวผู้เป็นแม่เดินขึ้นมาถึงโอบกอดลูกยกขึ้นอุ้มแนบอก ซนอีกแล้วลูกเหมือเผลอแป๊บเดียวไม่ได้ หายตัวทุกทีหญิงสาวพูดออกตัวกับเจ้าของบ้าน ทุนาทั้งสองหรือยังนางพูดกับลูกชาย เด็กน้อยจึงยกสองมือขึ้นทำท่าประนมไหว้และส่งเสียงอ้อแอ้ฟังไม่รู้เรื่อง หญิงสาวเล่าว่าเธอกับสามีเป็นชาวประมง อาศัยอยู่ที่ใกล้ๆนี่แหละแต่ไม่บอกว่าเป็นที่ใด ช่วงนี้ลูกชายเริ่มหัดเดินวันๆเผลอๆไม่ได้ เผลอแล้วหายเผลอเป็นหนีเที่ยวหญิงสาวกล่าวคำขอโทษแล้วอุ้มลูกกลับไป และหลังจากวันนั้น ทองกับมะลิก็ไม่เคยเจอหญิงสาวและลูกชายอีก กระทั่งทองอายุได้2 ขวบ วันหนึ่งขณะที่มะลิกำลังจัดเตรียมสินค้า พืชผลอยู่ในเรือเพื่อจะบรรทุกไปขายยังแผ่นดินใหญ่ ชายหน้าตาดุดัน ในชุดชาวประมง2 คน ซึ่งไม่ใช่คนบนเกาะนาคาเพราะเธอไม่คุ้นหน้า พอเห็นว่าที่เรือของทองมีมะลิจัดข้าวของอยู่คนเดียว ชาย2 คนนั้นก็ตรงมาฉุดคร่าเธอ พาลากไปตามชายหาดเพื่อจะพาไปลงเรือเล็กอีกลำที่พวกมันพามาจอด เธอตะโกนเรียกสามีเสียงดังลั่นแต่ลมทะเลคงพัดพาเสียงของเธอไปทางอื่น ทองเลี้ยงลูกอยู่บนบ้านจึงไม่ได้ยิน แต่ขณะที่เธอกำลังดิ้นรนจะให้หลุดจากการฉุดลากของสองชายแปลกหน้างูใหญ่ลำตัวสีเขียวขนาดต้นหมากบนหัวมีหงอนสีแดงก็ปรากฏตัวขึ้นจากน้ำทะเล พุ่งตัวเข้าหาชายทั้งสองและใช้ลำตัวอันยาวโอบรัดลากตัวชายทั้งสองลงในทะเลทำให้ชายทั้งสองจมน้ำไปชั่วอึดใจก่อนที่จะปล่อยตัวชายทั้งสองให้โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้ชายทั้งสองสำลักน้ำและงูใหญ่ยังโยกย้ายส่ายหัวอยู่ไปมา ทำท่าเหมือนจะฉกกัดจนชายทั้งสองกลัวลนลานยกมือไหว้ก่อนตะกายหนีขึ้นจากน้ำร้องเอะอะโวยวายแล้ววิ่งขึ้นมาบนหาดไปยังอีกทาง อย่างคนขวัญเสีย ซึ่งมะลิได้นำเรื่องดังกล่าวมาเล่าให้สามีฟังและทองลงความเห็นว่า ตอนนี้ที่ดินบนเกาะของเรา มีคนอยากได้ พวกนายทุนหลายคนมาเจรจาขอซื้อแต่พี่ไม่ขาย มันจึงส่งพวกนักเลงให้มาจัดการกับเรา เมื่อใดที่เรากลัวมัน มันคิดว่าเราจะต้องยอมขายที่ดินให้มันแต่พี่จะไม่ขายโดยเด็ดขาด แต่จากเหตุการณ์วันนั้น ที่งูใหญ่ปรากฏกายขึ้นมาช่วยมะลิ ก็ไม่มีใครมาต่อแยข่มขู่หรือยุ่งเกี่ยวกับ มะลิและทองอีก ครับ ตอนนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โปรดติดตามฟังต่อไปในตอนหน้าหรือวันพรุ่งนี้ หรือก็ ไม่เกิน2 วันหรอกครับ โปรดติดตามได้ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมือง หรือ YouTube พันธ์ ชุมพรขอบคุณครับสวัสดีครับ